ไม่กลัวไม่ต้องตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร ทำลงไม่ได้แค่โอเอวก็ไม่รักพี่จะรักใคร ในสารคิดด้วยความเพียรรังงานล้นใจอย่ามาเกียร์ขึ้นไปจากใจ แม่แค่มาสามสองขอบคุณครับ ก็ต้องบอกมองคุณได้เองคนสมัยแม่ที่ทนแก่ข้าทวนหากแม่นวลก็หลอดตามเจ้าตอดเลือดพักพักแม่นเราเกิดเพื่อนหัวอกหักดังแก ดังแกหัวอกหักดังแก หากเธอเมียไม่แค่ไม่ตอบสักมา หากเธอเมียไม่แค่ไม่ตอบสักไม่รักที่ใช้ส่งเย็นมา ให้สามสอง ขอบคุณครับ ชมงามรองพระนางเป็นบานแพงสวัสดีพี่น้องครับ ขอเสียงคนบางมวลนะครับ เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซซัดโซเซ หลายปีที่ลงทุ่มเท ใจเป๋โดยไม่ได้ อะไร บอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นดำย้ำทางหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไฟฝัน พักเรื่องผู้หญิงจะขอทิ้งใจให้งาน ขอผู้ความฝัน เรียกฝันกับเพื่อนหัวใจ
นั่งไปนั่งไว้บอกหัวใจข้างแน่นะกับเป็นผู้แพ้มาแล้วอยากยืน สาวใดเอิญสิเมินใส่ได้ป่าคนหัวใจมากยากก็ได้ยอมให้
มุ่งสู่งานลูกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใดผู้หญิงในเมืองไทยขอมอบให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจเหยียดหยัน แต่เป็นการป้องกัน ตัวรักเรารันซ้ำรอย
จะตาทำทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาซ้ำบอยชีวิตแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าได้ถอยไม่คิดถึงคนใจเรา
เตือนใจย้ำแม่ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแท้ก็เฮานั้นแน่นอนยามเดือดร้อนในอ่อนดุนดุนตาก็เวลาเจ้าพักรักยาจะมาไกล
ขอเพราะใจหญิงไม่ใช่หญิงต่อผู้หญิงดอกนา แต่เพราะว่าบ้านยาจะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิมพาหัวใจของพี่ จำเสียมาชีวิตผิดเธอหากพบเมื่อไรถึงเริ่มเขาปิดเทอมหัวใจชั่วครับ
เอาทำงานเก่าหาเงินตังจนไม่พักเป็นใจจากเขาเขานั้นผู้ลำลวงน้ำตาร่วงจนเคยห่วงคำสาวก่อนอาหารได้ลืมเขา เรื่องผู้สาว
สู้ๆนะลูกนะ
ที่เขา ไว้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากหน้าเวทีทุกคนครับจากของเราสี่คนนำเด้อ
ขอบคุณครับ
โครงการดาวรุ่งขึ้นลูกใหม่นะครับต้องของน้องส้มอาน้องยูโรน้องมานะนะครับฝากไปเด้อนะครับกับคืนลูกใหม่ทีมงานพระเอกหน่อยเนาะนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งกับศิลปินนะครับดาวรุ่งขึ้นลูกใหม่
คือมาหลายแถมมาเบิดอำเภอสนามชัยเขตเลยบ่
ร้อยต่อสามจังหวัดได้พ่อนานี่
ผู้ใดเฝ้าเฮียนให้มู่เจ้าหรือให้สร้างเฝ้าเฮียนให้บ่ ปาดบ่เคยมาจากเทียพี่เลยเนาะ
แมนครับบ่เคยมาจักเทือ
ถือว่าเป็นเทือแรก
ครับ
ผู้ใดล่ะ เอฟ ซี สาวน้อยไปแม่ติดตามทาง YouTube ทางเพจส่งเสียงแน่
มาคักมาแน่ทำไมเนี่ยเอา
คือว่าเห็นกันอยู่ซุมือบอกคุณยาย มึงตลอดเพิ่งเอาเมอะคุณแม่ยังไง
ไม่ยังมาที่นี่ บ้านขิวมาอีกแล้ววันนี้
เดี๋ยว
นะ
ใครก็รับเองวะ
เป็นอย่างว่ารับว่าได้ครับ
หรือต้องเพิ่นไห้มายังกันต้องเอาของสิบ่
แมนเป็นสินน้ำใจ เอาแต่ว่าต้องร้องเพลงไปพร้อมเนี่ย
ฮะ
เพลงนี้ที่ไปที่มาก็คือมันมีที่มาที่ไป เออ ขิวมาดเพิ่นขิวมาดเพิ่น เอาโอ้
เอามาเบิดเอาสากกะละมังถังกะละมังหมอ
นะ มีของมีไส้
อ่ะ
สิออกสิออกเฮ็ดไหมเดี๋ยวว่าน่ะ ไม่หดไม่คดเขาเอาหีบ
เอาพวกให้
เอา
ไม่ยังอีกเลยนี่
อันนี้มุ้ง อันนั้นทาน
เออ
แสดงว่าคนไม่เอาถ่าน กระด้งเนาะ
เอาเตา เอา
เอาเตา
เออเอา
เอา
หวดเอา
เอา
ถือเตาไว้
หวดมาหนึ่ง
ฉันมามันมวนกับฟอนไส้ทั้งไห้ทั้งฟอนไส้นี่แหละ ทั้งมามอบไห้ทั้งฟอนไส้พอเอากะละมัง หมอ
โอ้
เอา
เอา
พอดีละเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตพอดีมืออนมาต้องไปล่ำดอก ครับ มีอ่อนไหวันนี้ไหมีขันได้มีอย่างไรวันนี้เดี๋ยว แม่ม ในไหมีฮอลูกปิงปองวะ โอ้โจกมึงด้วย ศูนย์หกเก้าที่ได้หันให้เห็นจะไหนบ้าเนี่ย ให้ล่วง มันแมนอยู่วะ
เอาลองเบิ้ง
ฮะ ห่วยคือสิหากินง่ายแท้
ลองลอง ขอเป็นหลักหน่วยเอา
ฮะ
หลักหน่วย
อุ้งอิงก็บอกถึงสองงวดต่อกันนี่เนาะพอโจก็ถึงสองงวดต่อกันนี่
เออ แมน
อันนี้ไม่เลขยังนี่
หลักหน่วยหลักหน่วย
บอกเอา
หลักหน่วย
ตัวเลขแปดครับ
หลักสิบป่ะเนี่ย
โอ้ยเงินไหลว่ะมาลวงหนาห้านเลยว่ะ เอาเนี่ยถ้ากูได้ไพ่เห็นเอาเว้ย สี่
เอาหลักร้อยไปเลยหลักร้อย
แปดสี่เก้า
เอาเก้าสี่แปดพี่น้องเอา มีความสุขกับเฮ็ดไปรถไป
เออนี่แม่แดงแดงยังสี่เสียแม่เว้ยโอ้ยเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณเฮียชัยด้วยนะครับขอบคุณบ้านชิวนุ่มโจครับทั้งมาไล่น้ำโอ้เนี่ยนี่เดี๋ยวมีอยู่นี่ เออโอ้ย
นี่น้ำเพลินอยู่ได้นี่ก็ไร
มือไปพ่ออายุท่าตะเกียบแล้วพี่น้องครับหน้าที่ว่าการอำเภอท่าตะเกียบ
ตลาดนัดนะครับลานตลาดครับ
ตลาดนัด แมนครับไปอีกว่าไปอีกว่ามือนั่นน่ะ
เอาครับงานเพลงนี้เดี๋ยวก่อนที่ไปที่มาของบ้านฉิวครับเพลงนี้
จบแบบเท่ๆอย่างออกรถเว ความหักสอง ยินดีนำน้องกับเขา มือเจ้า เอาเสาลงลุม